ดราม่าความรักของคู่ดารา ริชชี่ อรเณศ และก็อต อิทธิพัทธ์ยังคงถูกจับตามองอย่างหนัก หลังข้อความหลุดจากฝ่ายชาย ยอมรับผิดทั้งหมด พร้อมขอโทษริชชี่และคุณพ่อของฝ่ายหญิงทำให้หลายคนมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่พ้นจุดสั่นคลอน และล่าสุดอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ทำให้ชาวโซเชียลสะเทือนใจ คือโพสต์จากคุณแม่หมิว คุณแม่ของริชชี่ ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว มิว ชฎาพร ชัยกร ที่ส่งตรงถึงลูกสาวสุดที่รัก พร้อมแนบข้อความจากบทความของ เจ อาร์ มิลเลอร์ ที่พูดถึงหญิงสาวที่ถูกคู่หมั้น ปฏิบัติต่อเธอแบบไม่เป็นสุภาพบุรุษ ซึ่งแต่ละบรรทัดสะเทือนใจและยากจะไม่ตีความเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของริชชี่ปัจจุบัน ข้อความบางช่วงระบุว่า ลูกรักของฉัน เธอได้รับความอยุติธรรม ผู้ชายที่ปฏิบัติต่อเธอแบบนี้ไม่ใช่สุภาพบุรุษ ฉันอยู่ข้างเธอมากกว่าเขา เพราะการถูกทำร้ายย่อมดีกว่าเป็นผู้กระทำความอยุติธรรม อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนๆ จุกไปทั้งใจ คือประโยคที่ว่า ขอบพระคุณพระเจ้าที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนก่อนแต่งงาน เพราะผู้ชายที่ปฏิบัติต่อหญิงสาวเช่นนี้ ย่อมไม่ใช่สามีที่มั่นคงหรือเชื่อถือได้ คุณแม่ยังให้กำลังใจลูกสาวให้ลุกขึ้นด้วยศักดิ์ศรี เข้มแข็ง กล้าหาญ และอย่าให้ความผิดหวังครั้งนี้ทำลายชีวิต พร้อมทิ้งท้ายว่าความเจ็บปวดครั้งนี้จะหล่อหลอมให้ริชชี่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งขึ้น อ่อนโยนขึ้น และมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม โพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนๆจำนวนมากเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ และร่วมส่งกำลังใจให้ริชชี่อย่างล้นหลาม ขณะที่หลายคนยิ่งมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างริชชี่และก็อตอาจเดินมาถึงบทสรุปที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป